ที่ตรงไหนบอกเห็นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ทำงานกัน
ยังไง
มันไม่เยอะตรงมันเยอะมันไม่เยอะมันเยอะตรงไหน
มันยังตรงไหนล่ะคุณพูดจานี่ก็ลุกนี่ก็ลุก
อ้าวก็เมื่อกี้เห็นนั่งกันเป็นแถวเลยลุกเหรอเห็นนั่งกันเป็นแถวเลย
นั่งกันเป็นแถวยังไงนั่งกันเป็นแถวตรงไหน
ก็เห็นเป็นแถวเห็นนั่งอยู่เฉยๆเป็นแถวเลยอ่ะ
นั่งกันเป็นแถวตรงไหนฉันก็ลุกไปอยู่
ไหนลุกตรงไหนเมื่อกี้เห็นมานั่งป่ะนั่งไหม ถามพวกนี้นี่นั่งไหม
พี่ถามคนที่เขาไม่ฟินมาว่าฉันรู้ไหมถามเลย
ก็เห็นนั่งอยู่อ่ะ
ถามเลย
ก็เห็นนั่งอยู่อ่ะ
นั่งอยู่ตรงไหนฉันเดิน
อืม
ผมคุณต้องถามว่าคุณจะเป็นอะไรฉันถามอยู่
ก็ก็เมื่อกี้พอฉันพูดถึงคุณก็พวกพวกคุณคุณทั้งหลายก็ลุกขึ้นมานี่
นี่ฉันลุกนี่ลุกคือว่าลุกมันผิดของคุณไปคุณต้องดูด้วยสิคะ
แล้วทำไมพูดกับลูกค้าอย่างนี้ก่อนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พูดจาดีกับฉันก่อนไหมตอนแรกอ่ะคุณพูดจาดีกับฉันก่อนไหมถามหน่อย
ทำไม ทำไมพูดจาไม่ดี
ทำไมพูดจาบอกโอ้โหส่วนนี้จะตั้งแต่ทำไมไม่ลุกกันเลยวะ
เออก็ใช่ไงอ่ะ
ยังไงคุณต้องพูดใจดีกับลูกพนักงานก่อนสิคุณถึงได้รับความดีจากพนักงานไปดิ
แล้วแล้วคุณทำไมไม่ลุกไปเห็นสวยเยอะแยะทำไมไม่ลุกขึ้นมาล่ะทำไมไม่ลุกขึ้นมา
ข้านะคือคนทำงานเหมือนกันอ่ะ
อ่านี่ก็ไม่ใช่ขี้ข้า
จิตหัวใจอย่างนี้
นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ได้ขี้ข้านี่เป็นของบริษัทเองไม่ใช่ขี้ข้าก็ต้องไปอยู่บ้านดิไม่ใช่ขี้ข้าต้องไปอยู่บ้านดิ
ก่อน ทำไมอ่ะคุณต้องตีข้าวผมก็ไปอยู่บ้านสิ
นี่ไม่ใช่ขี้ข้านี่หมอของเองคุณดูชื่อบัตรประชาชนไหม
อย่าอย่าคุณอย่ามาพูดใจอย่างนี้
อ่านี่ก็ไม่
ข้าวของคุณ
ก็นี่ก็ไม่กินนี่ก็ของคุณนั่นของคุณเอง
ข้าวคุณคุณอย่ามาพูดจาแบบนี้
เออ ที่ตรงไหนบอกเห็นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ทำงานกัน
ยังไง
มันไม่เยอะตรงมันเยอะมันไม่เยอะมันเยอะตรงไหน
มันยังตรงไหนล่ะคุณพูดจานี่ก็ลุกนี่ก็ลุก
อ้าวก็เมื่อกี้เห็นนั่งกันเป็นแถวเลยลุกเหรอเห็นนั่งกันเป็นแถวเลย
นั่งกันเป็นแถวยังไงนั่งกันเป็นแถวตรงไหน
ก็เห็นเป็นแถวเห็นนั่งอยู่เฉยๆเป็นแถวเลยอ่ะ
นั่งกันเป็นแถวตรงไหนฉันก็ลุกไปอยู่
ไหนลุกตรงไหนเมื่อกี้เห็นมานั่งป่ะนั่งไหม ถามพวกนี้นี่นั่งไหม
พี่ถามคนที่เขาไม่ฟินมาว่าฉันรู้ไหมถามเลย
ก็เห็นนั่งอยู่อ่ะ
ถามเลย
ก็เห็นนั่งอยู่อ่ะ
นั่งอยู่ตรงไหนฉันเดิน
อืม
ผมคุณต้องถามว่าคุณจะเป็นอะไรฉันถามอยู่
ก็ก็เมื่อกี้พอฉันพูดถึงคุณก็พวกพวกคุณคุณทั้งหลายก็ลุกขึ้นมานี่
นี่ฉันลุกนี่ลุกคือว่าลุกมันผิดของคุณไปคุณต้องดูด้วยสิคะ
แล้วทำไมพูดกับลูกค้าอย่างนี้ก่อนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พูดจาดีกับฉันก่อนไหมตอนแรกอ่ะคุณพูดจาดีกับฉันก่อนไหมถามหน่อย
ทำไม ทำไมพูดจาไม่ดี
ทำไมพูดจาบอกโอ้โหส่วนนี้จะตั้งแต่ทำไมไม่ลุกกันเลยวะ
เออก็ใช่ไงอ่ะ
ยังไงคุณต้องพูดใจดีกับลูกพนักงานก่อนสิคุณถึงได้รับความดีจากพนักงานไปดิ
แล้วแล้วคุณทำไมไม่ลุกไปเห็นสวยเยอะแยะทำไมไม่ลุกขึ้นมาล่ะทำไมไม่ลุกขึ้นมา
ข้านะคือคนทำงานเหมือนกันอ่ะ
อ้าวนี่ก็ไม่ใช่ขี้ข้า
จิตหัวใจอย่างนี้
นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ได้ขี้ข้านี่เป็นของบริษัทเองไม่ใช่ขี้ข้าก็ต้องไปอยู่บ้านดิ
ก่อน
ไม่ใช่ขี้ข้าต้องไปอยู่บ้านดิ
ทำไมอ่ะคุณต้องตีข้าวผมก็ไปอยู่บ้านสิ
นี่ไม่ใช่ขี้ข้านี่หมอของเองคุณดูชื่อบัตรประชาชนไหม
อย่าอย่าคุณอย่ามาพูดใจอย่างนี้
อ่านี่ก็ไม่
ข้าวของคุณ
ก็นี่ก็ไม่กินนี่ก็ของคุณนั่นของคุณเอง
ข้าวคุณคุณอย่ามาพูดจาแบบนี้คุณพูดใจดีกับฉัน
เออ
เออแม่ไม่ไม่ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงจัดการเอง